สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pianglom Tarot นะคะ ช่องของผู้ส่งสารจากจักรวาลผ่านไพ่ค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะในคลิป Random นะคะในหัวข้อจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คลิป Random นะคะคือการดูพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับใคร 100% แต่การที่เราได้มาพบกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ จักรวาลได้จัดสรรมาแล้วนะว่าให้เราเนี่ยได้มาประสบพบเจอกันนะคะ ยังไงก็ ลองฟังดูนะคะว่าสิ่งที่จักรวาลน่ะอยากจะฝากแม่หมอเนี่ย ผ่านไพ่มาให้คุณรับทราบรับรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ ว่าคนที่มารับชมรับฟังในวันนี้ พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ เรียกได้ว่าทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย นะคะ เพื่อจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะคะ คุณทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยแต่สิ่งที่ได้รับนะ มันไม่ได้แบบ สวยงามสุขสมหวังอย่างที่คิดเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่แม้จะล้มอีกสัก <laughs> กี่ครั้งนะคะ ก็ยังมีไฟ ในการที่จะแบบ คิดในการที่จะทำอะไรอยู่เสมอนะคะ ดีมากเลยนะสำหรับพลังงานนี้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่บอกเลยว่าไม่ใช่คนที่จะมาเล่นๆกับชีวิต เป็นคนที่จริงจังนะคะทำอะไรทำจริงมีแต่ความตั้งใจ นะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรแบบมุ่งมั่นมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคิดเยอะคิดไตร่ตรองตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งเลยก็ เป็นสิ่งที่ขัดขวางคุณนะคะ จากทุกสิ่งเลยคือความลังเล สงสัยไม่มั่นใจ ที่จะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ มันมีความลังเลสงสัยความแบบ จะหนึ่งดีหรือจะสองดีจะซ้ายดีหรือจะขวาดีตลอดเวลาค่ะ เหมือนเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า ได้รักพี่เสียดายน้องอะไรอย่างเงี้ยคือจะทำสิ่งหนึ่งก็มาเสียดายอีกสิ่งหนึ่งก็มันก็เลยทำให้แบบว่าบางทีอะค่ะมันติดอยู่กับเรื่องบางเรื่องแล้วก็มันไม่ออกจากเรื่องนั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ มันจริงๆอ่ะเป็นคนที่แบบว่ามีพลังงานของความที่แบบตั้งใจในการทำอะไรหลายๆอย่างในทุกๆสิ่งในชีวิตเลยนะคะ แต่ว่ามันติดอยู่กับเรื่องความ หน้าสองหลังสาม <laughs> เป็นศัพท์ยังไง จะไปข้างหน้าก็ไม่ไปจะถอยหลังก็ไม่ถอยจะซ้ายก็ไม่ซ้ายจะขวาก็ไม่ขวาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยังอยู่ตรงกลางเป็นพลังงานของการที่แบบ ถ้าปลูกต้นไม้ก็ไม่มีผลสักทีอะไรเงี้ยแต่ก็ปลูกนะคะก็ปลูกอยู่แต่อาจจะแบบปลูกไม่ครบวงจรหรือเปล่าปุ๋ยแบบไม่เต็มที่หรือเปล่าหรืออาจจะรดน้ำไม่ทุกวันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วมันยังไม่ออกดอกออกผลตามที่ต้องการนะคะในทุกๆเรื่องนะคะสำหรับพลังงานของ คนที่มารับฟังในวันนี้แล้วจักรวาล มีอะไรอยากจะบอกคุณคนนี้คะ มีอะไรอยากจะบอกคุณคนนี้คะ ไหนดูหน่อยสิ สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณคนนี้นะคะ คนที่เข้ามารับฟังในวันนี้นะคะ เห็นไหมมาถึงก็มาเลย อัศวินไม้ กล้าคิดและกล้าที่จะลงมือทำหน่อย นะคะเห็นไหมเพจกับหัว แต่ไหนหัวตั้งThe Sun เห็นไหมจริงๆพลังงานคนนี้คนคนนี้มันอีกนิดเดียวอ่ะคุณเป็นคนที่ถือพลังงานความสำเร็จไว้ในตัวจริงๆนะเพราะคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นไง คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นแบบทำอะไรแล้วแบบ มุ่งมั่นที่จะทำแต่ process ของคุณอ่ะมันไม่เต็มที่อ่ะ มันยังมีความแบบครึ่งๆกลางๆมันยังมีความแบบ ยังไม่ใส่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังทำให้แบบบางที มันไม่ได้ประสบความสำเร็จมากเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ย จักรวาลอยากจะบอกคุณเลยนะว่า ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ โอ้โห King กับ Queen of Cup ขึ้นมามี Lover ด้วย เดี๋ยวก่อนอ่านยังไม่ถึงตรงนั้นอ่านถึงบรรทัดแรกก็ข้ามไปบรรทัดที่สองละ <laughs> แม่นางแม่หมอยังไงแม่นางแม่หมอยังไงก่อน <laughs> โอเค ก็คือจักรวาลนะคะ อยากจะบอกคุณกองนี้นะคะว่า คุณเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะ อยากให้คุณเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นและลงมือทำอย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องนะคะ ที่คุณอยากจะทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จที่แบบ จนคุณเองก็คาดไม่ถึงว่า ชีวิตฉันมาจนถึงตรงนี้ได้ยังไง แบบนี้เลยค่ะ คือจักรวาลเขาพร้อมที่จะแบบ ให้สิ่งที่ดีกับคุณอยู่แล้ว คือความสำเร็จของคุณอะจักรวาลเขาแบบหยิบไปรอไว้ที่ปลายทางแล้วอะขอแค่คุณอะ ตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะเดินให้ถูกทาง แล้วมารับสิ่งนี้ค่ะ ที่เป็นแบบความสำเร็จตรงปลายทางตรงเนี้ย ไป นะคะจักรวาลบอกแบบนี้นะ ขอให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆนะคะ และ พลังงานของคนที่มารับชมในวันนี้นะ ไม่ว่าคือ Lover มันขึ้นเนาะ แล้วด้วยความที่ Queen of Cup King of Cup มันขึ้นด้วย ไม่ว่าสถานการณ์ความรักนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของคนกองเนี้ย จะเป็นยังไงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนโสดที่โสดมาทั้งชีวิต ไม่มีใครเข้ามาเลย หรืออาจจะเป็นคนที่มีแต่ มันรู้สึกว่ายังขาดอยู่ มันยังไม่ใช่แบบ ส่วนที่จะแบบเติมเต็มแบบอย่างเต็มที่อ่ะ มันคือข้างในเราลึกๆอ่ะมันยังรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ใช่คนนี้ มันยังไม่ใช่แบบ ความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย จักรวาลอยากจะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้เจอใครสักคนนะคะ ที่เป็นคนที่แบบ support คุณจริงๆอ่ะเขาเกิดมาเพื่อ support คุณจริงๆ เกิดมาเพื่อที่จะส่งเสริมกันและกัน ทำให้แบบ จาก พลังงานของคนที่แบบว่า ไม่มีอ่ะไม่มีความรัก ในหัวใจหรืออาจจะมีแต่แบบ ยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยเมื่อคุณเจอคนคนนี้มันจะเป็นพลังงานที่คุณแบบ จะไม่เคยเจอจากที่ไหนมาก่อนอะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่มา support คุณแบบ จริงๆอะ อ๋อคือ แล้วมันจะทำให้สิ่งที่คุณลังเลสงสัยไม่มั่นใจไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจอะไรพวกเนี้ย มันจะปลดตรงนี้ออกไปหมดเลยอะแล้วมันจะพาคุณไปอยู่ในจุดที่แบบ คุณจะเป็นคนใหม่อะ new version อะพลังงานคือเป็น king เป็น queen กันไปเลยอะสำหรับคนที่มารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ เป็นคู่บุญจริงๆแบบจริงๆเลยอะที่แบบ จะมาพาคุณออกจาก ตรงเนี้ยออกจากจุดที่มันวนเวียนงงงงงงอะไรก็ไม่รู้ในชีวิตอยู่ตอนเนี้ย แล้วมันเป็นพลังงานขึ้นสู่ระดับแบบ queen king เลยอะแล้วมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะ รวดเร็วแบบ The Tower แบบ กระทันหันปุบปับจนแทบจะไม่ทันตั้งตัวแล้วมันขึ้นมาใต้ The Sun คือ มันแบบมันมาพร้อมความสำเร็จแล้วแบบรวดเร็วเลยจนคุณแบบว่า ตั้งตัวไม่ทันเลยอะค่ะแต่ใดๆก็แล้วแต่ก่อนที่คุณจะ ไปจนถึงตรงนั้นน่ะไปจนถึงจุดที่แบบเจอคนที่มา support คุณน่ะมันไม่ใช่การที่คุณจะแบบมานั่งรอเวลาอย่างเดียวแล้วแบบเดี๋ยวรอให้คนเนี้ยมา support ฉันและฉันค่อยที่แบบจะลงมือทำหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมคะว่า story ของไพ่มันเริ่มมาจากตัวคุณเองก่อน ตัวคุณเองก่อนที่กล้าคิดกล้าลงมือทำ แล้วทำให้ตัวเองแบบ ขึ้นไปอยู่ในจุดที่สำเร็จออกจากสิ่งเดิมๆที่มันตีกรอบคุณไว้ <laughs> ลิ้นรัวตีกรอบคุณไว้อะค่ะแล้วมันมาถึงจุดที่ข้างล่างเนี่ยที่มาเจอกับ คู่ของคุณนี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณที่มารับฟังในวันนี้นะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจากตัวคุณเองค่ะมันเริ่มมาจากตัวคุณเองทั้งนั้นเลยนะคะที่จะ เริ่มที่จะกล้าที่จะเป็นตัวเอง มั่นใจที่จะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันอยากจะทำอ่ะไม่ใช่การแค่ปลูกต้นไม้แล้วแบบรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่ปุ๋ยบ้างแต่มันคือการ ปลูกต้นไม้แล้วทำนุบำรุงมันอย่างตั้งใจจริงๆแล้วทำให้มันไปถึงจุดที่มันแบบ สำเร็จได้จริงๆอ่ะ คู่รักเนี่ย ไม่ต้องโหยหาไม่ต้องร้องขอไม่ต้องรอคอยเลยเขาจะมาเอง เมื่อคุณสมบูรณ์พร้อมและอยู่ในพลังงานของความสำเร็จ นะคะสำหรับคนที่มารับฟังในวันนี้นะ โอ้โหเป็นพลังงานที่ปังมากๆนะคะ จักรวาลแบบ ย้ำเลยนะว่าความสำเร็จเนี่ยเกิดจากตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองล้วนๆเลยนะไม่มีใครเลยนะเห็นไหมคือคู่รักไม่ได้มาก่อนนะคู่รักมาทีหลังนะคะ มาทีหลังแล้วก็แต่คุณไม่ต้องคิดแบบว่าประมาณว่า อันนี้ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนบางคนคิดว่าอ๋อฉันต้องสำเร็จก่อนฉันต้องรวยก่อนแล้วคือคู่รักค่อยมาไม่เลยค่ะความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่วัดกันที่ความรวยหรือ ความแบบว่า มีในด้านวัตถุแต่มันคือความ fulfill ในหัวใจเราเองที่เรารู้สึกว่ามันมีแล้วมันเต็มอ่ะ นั่นแหละ พอมันเต็มตรงนั้นน่ะ เท่านั้นแหละค่ะ เขาก็จะมา มันจะเต็มยังไงล่ะ ถ้าไม่มีตังค์ใช่ไหม คุณเคยมีความสุขกับบางสิ่งโดยที่ไม่มีตังค์มาเกี่ยวข้องไหมคะ เหมือนได้ดูหนังที่ชอบ เหมือนได้ทำกิจกรรมที่อยากทำได้ไปทะเลได้อะไรเงี้ย เนี่ยมันเรามีความสุขได้โดยที่แบบ ไม่ต้องมีเม็ดเงินมาเกี่ยวข้องเลยเงี้ย มันก็มีความสุขได้เช่นกัน พลังงานความสุขตรงนี้ละค่ะ มันคือที่สุดละ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าคุณลงทุนลงแรงไปแล้วคุณคาดหวังเป็นตัวเงินอ่ะ คุณก็จะได้แค่เงิน แต่คุณก็จะไม่ได้แบบ ความ fulfill แต่ถ้าคุณแบบทำด้วยความรู้สึกที่มันมีความสุขที่จะทำ คุณก็จะได้ความสุขค่ะNo place like home อ๋อ Never ending story เรื่องราวมันยังไม่จบนะคะ ไม่มีที่ไหน ที่เหมือนบ้าน เรื่องราวของคุณยังไม่จบนะคะ เห็นไหม พร้อมที่จะเกิดใหม่หรือยัง เกิดใหม่จาก กองเถ้าถ่านเลยนะ เห็นไหมคะ ตรงนี้อ่ะไม่ได้แบบสมบูรณ์พร้อมให้เติบโต แต่สามารถเติบโตงอกกิ่งก้านสาขาได้ ตัวคุณเองคือที่สุดนะคะ ที่สุดของความสำเร็จนะ เริ่มขึ้นจากตัวคุณเองนะคะ แตกต่างแต่ร่วมทางกันได้ Here and now นี่อยู่กับปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ เท่านั้นละ Thinker สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณนะคะ จากพลังงานของ Oracle ที่ได้เนี่ย อยากจะบอกว่า อยากให้ตัวคุณเองอะค่ะ วางทุกอย่างลงแล้วอยู่กับปัจจุบันให้เยอะขึ้น นะคะ มันไม่มีเรื่องราวอะไรที่มันแบบ จบลงแล้ว ending คือจบแค่นี้ มันไม่มีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงดำเนินต่อไป ยังคงแบบ หมุนไปในกงล้อของมัน แล้วก็อาจจะกลับมาหาคุณในสักวันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณโฟกัสที่ตัวเองให้มากนะคะทำตัวเองให้ถึงพร้อมนะ อยู่กับแบบปัจจุบันแล้วก็อยู่กับ ตัวเราเองนี่แหละค่ะทำตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เลข 50 นะคะ 37 46 40 32 หรือ 44 อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพลังงานของคนที่มารับฟังในวันนี้นะคะ ก็ อีกสักยกหนึ่ง Oracle อีกสักยกหนึ่ง นะคะ สำหรับสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกนะคะ อยากจะบอกกับคนที่มารับฟังในวันนี้นะคะ Unleash your kindness self เห็นไหม คนกองนี้ต้องติดปัญหาเรื่องไม่ค่อยแคร์ตัวเองแน่ๆเลยอะ แคร์ตัวเองน้อยไปอะเราอะ <laughs> Practice graduate forgive เป็นพลังงานของคนไม่รักตัวเองจริงๆด้วย นะคะ ที่บอกว่าไม่รักตัวเองคือยังไง คุณเป็นมนุษย์ที่แบบว่าให้ค่าแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ ให้ค่าคนอื่นมากกว่าตัวเองหรือเปล่าบอกว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ความสุขของตัวเองมาที่สองอะคือแบบ อยากให้ทำตรงนั้นตรงนี้ให้คนอื่นอะมีความสุขก่อนเป็นได้รับก่อนให้เขามีความสุขก่อนแล้วความสุขเราแบบไปขึ้นอยู่กับความสุขของคนอื่นอะ ทั้งที่จริงแล้วอะ ความสุขที่แท้จริงมันคือตัวเราเองนะคะที่มีความสุขอะ ไม่ใช่ความสุขของคนอื่นนะเพราะอย่างบางทีเราทำอะไรก็แล้วแต่ให้คนอื่นนะให้คนอื่นๆเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้พอใจในสิ่งที่เราทำก็ได้ นะคะ แต่การที่เราทำให้ตัวเองอะและทำในสิ่งที่เราพอใจนั่นคือเต็ม 100% เลยนะที่เราจะมีความสุข และอีกอย่างหนึ่งเลยคือการให้อภัยนะคะ ให้อภัยไม่ใช่แค่กับคนอื่นกับตัวเองก็เช่นกันนะคะ ความผิดพลาดในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาแล้วในอดีตอะคุณให้อภัยตัวเองได้แล้วหรือยัง หรือว่าคุณยังยึดติดตรงนั้นแล้วก็เอากลับมาแบบวนเวียนซ้ำๆแล้วก็เหมือนแบบยังโทษตัวเองยังรู้สึกว่าตัวเองแบบ ผิดอะเอาความตรงนั้นมาฝังไว้ใน ตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่กล้าที่จะ คิดไม่กล้าที่จะทำหรือไม่กล้าที่ตัดสินใจทำอะไรเลยในชีวิตเนี่ยค่ะ แล้วก็ อีกอย่างคือคุณต้องเชื่อว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะและไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถฝึกฝนได้ทั้งนั้น นะคะไม่ใช่แค่ว่า มันจะหยุดอยู่ตรงนี้คือเราทำได้แค่นี้ แล้วมันแบบ พอละเราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้หรอกแล้วก็ คือเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นตัวเองซะอย่างนั้นเนี่ยค่ะ จักรวาลอยากจะบอกกับคุณนะว่าเติมตรงเนี้ยเยอะๆนะเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆค่ะ เราอ่ะมีศักยภาพแน่นอนอยู่แล้วแต่เราเองต่างหากที่ยังไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าตัวเองมีศักยภาพ นะคะ สำหรับพลังงานของคนที่มารับฟังในวันนี้นะคะจักรวาลก็มีเรื่องที่อยากจะฝากแม่หมอนะคะผ่านไพ่ให้คุณเพียงเท่านี้นะคะก็ให้กำลังใจนะคะสำหรับผู้ที่มารับฟังในวันนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ